สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับทำสรุปข่าวการย้ายทีมให้มาดึกหน่อยนะครับ แต่ว่าเรื่องราวข่าวสารอัปเดตมากนะครับ ก็ท่านต้องกลับไปดูย้อนนะ เรื่องราวของสรุปข่าวนะครับ ก็เดือนมีนาคมเนี่ยก็เริ่มทุกวันแน่นอนนะครับ วันนี้หน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในอังกฤษนะครับ มีการพูดถึงการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบเมื่อไหร่ ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ ถ้าไม่มีอัศวินสีแดง อ่า อัศวินสีแดงคือใครอ่ะ เขาใช้คำว่า Red Knight จริงๆแล้วผมไม่ทราบเรื่องนี้เลยนะ ว่า Red Knight คืออะไร และคือใครนะครับ ผมได้คำตอบละ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ ดูแล้วนะครับ แนวโน้มถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ การเทคโอเวอร์สโมสร Manchester United น่าจะจบเดือนพฤษภาคมแหละ เพราะอะไรอ่ะ ก็ต้องการเปิดให้มันครบ หกพัน ล้านปอนด์ไง และมันก็ไม่มีใครยื่น แต่ Red Knight นะครับ อัศวินสีแดงเนี่ย จะเป็นกลุ่มกลุ่มคนที่มาจากใครนะครับ มันเอ้ย เดี๋ยวต้องฟังในรายการ ผมขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เต็มๆนะ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผ่านเวสต์แฮมไปได้นะครับ ก็ยิงกันตอนท้ายอีกแล้วนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถผ่านเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้นะครับ แล้วก็เป็นการผลการจับฉลากนะครับ เอฟ เอ คัพรอบต่อไปนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่มนะครับ จริงๆแล้วนะ คู่อื่นเนี่ยก็จะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกทีมหนึ่งนะครับ ที่เล่นในบ้านเจอกับเบอร์ลี่ แล้วก็แมนยูเจอฟูแล่มไบรตันเจอกิมสบี้ทาวน์นะครับ แล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับแบล็กเบิร์นโลเวอร์นะครับ ก็ดูแล้วนะคู่ชิงอ่ะ ถ้าไม่เจอกันรอบรองก่อนนะ ระหว่างแมนยูกับแมนซิตี้อ่ะ ก็แบเบอร์นะครับ ใครผ่านใครไปเนี่ย แบเบอร์ มีโอกาสลุ้นแชมป์นะครับ ไม่เจอกันรอบแปดทีมนะ ทีนี้ ในรายละเอียดนะครับก็หลังจากผ่านไปได้นะครับเอริก เทนฮากเองเนี่ยก็จริงๆแล้วเห็นไหมพอปรับทีมปุ๊บทีมเนี่ยแตกต่างเลยนะครับเวสต์แฮมยิงขึ้นนำไปก่อนด้วยใช่ไหมล่ะทีนี้ ในส่วนของรายละเอียดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยใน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 เกมนี้เองเนี่ยเป็นเกมที่ไม่น่าจะมีอะไรกดดันนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็มีอะไรให้ลุ้นหลายอย่างเหมือนกันเนาะแต่ผมว่าส่วนหนึ่งมาจากความผิดพลาดของผู้รักษาประตูของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็เล่นดีในช่วงต้นแต่ตอนท้ายๆก็ไม่นิ่งนะครับก็นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง มันมีการเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์นะครับโรนัลโดเมื่อก่อนเนี้ยก็คือถ้าเกมอ่ะมีโรนัลโดมาก่อนแมนยูจะชนะ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีโรนัลโดนะครับปัจจุบันนี้ก็คือชนะถึง เจ็ดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่โรนัลโดไปอยู่กับสโมสรอานาเซอร์มีคนเก็บสถิติไว้นะครับผมก็แค่ถ่ายทอดให้ฟังประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวที่ที่เกี่ยวเกี่ยวกับเกมนะครับทีนี้มันมีบทความของรอยคีนนะครับพูดถึงน้องๆนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ก่อนเริ่มเกม มีการฉลองถ้วยรางวัลนะครับก็จะเป็นคาเซมิโร่และแมรี่อีมารีอีฟนะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยรอยคีนก็บอกว่าจริงๆแล้วก่อนเกมการแข่งขันอย่างนี้ไม่ควรจะมาฉลองถ้วย รางวัลอะไรแบบนี้แต่มันคือการแสดงความยินดีไงมันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่รอยคีนเขาบอกว่าจริงๆแล้วนะ การได้แชมป์เป็นเรื่องปกติแต่การที่มีพิธีมอบแชมป์แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะส่วนตัวผมอะเหมือนมอบเกียรติบัตรหน้าเสาธงให้นักเรียนอะมันดีนะมันดีเลยแหละแล้วก็ เซอร์เล็กนะครับก็มามอบรางวัลให้กับดาบิด เด เค อาร์ ที่เก็บ clean sheet หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้งนะครับคือผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีอะนะครับก่อนเกมนะแต่รอยคีนมองไม่ดีนี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกนะครับก็พูดถึงเกมด้วยรอยคีนกล่าวว่าการเก็บชัยชนะนะครับแน่นอนครึ่งแรก ดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ค่อย เล่นระดับเดิมอะประมาณนี้แต่ครึ่งหลังพอเปลี่ยนตัวลิซันโดหรือเปลี่ยนใครมาเนี่ย เกมเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับการการเล่นเปลี่ยนแปลงก็คือกดดันเขาได้ นั่นก็หมายความว่าทีมปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่รอยคีนมอง มันมีทีมที่ดีทีมหนึ่งแต่พอเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแท็กติกเปลี่ยนผู้เล่นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะครับก็นี่แหละเป็นต้นเหตุที่จะต้องเสริมใครต่อใครประมาณนี้นะครับนี่คือความคิดเห็นของรอยคีนเกี่ยวกับเกมเมื่อคืน เอฟ เอ ครับการจับสลากประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคาเซมิโร่กันนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเอริก เทนแฮกได้ได้ชื่นชมคาเซมิโร่มากๆเลย เราภูมิใจในตัวเขามาก เอริก เทนแฮกกล่าว ผมคิดว่า เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาสำคัญแค่ไหน และมีส่วนร่วมกับทีมอย่างไรในห้องแต่งตัว ไม่ใช่แค่ในสนาม เขาสำคัญทุกคนเห็นได้ เอริก เทนฮากกล่าวถึงคาเซมิโร่นะครับ ทีนี้ ยังมีบทความของแกรี่เนวิลอีกหนึ่งฉบับ ท่านไปดูในเมลออนไลน์ได้เลย แกรี่เนวิลกล่าวว่าคาเซมิโร่เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่การเซ็นสัญญาที่ฉลาด เอ๊ะ มันยังไงอะ จริงๆแล้วผมบอกเลยว่านี่คือ key man นะครับ แกรี่เนวิลเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังเชื่อว่าการเซ็นสัญญาที่ดีก็คือการเซ็นสัญญากับผู้เล่นอายุน้อย แต่ว่าคาเซมิโร่เนี่ยเป็นความจำเป็น แกรี่เนวิลกล่าวถึงคาเซมิโร่นะครับว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์กับผู้เล่นอายุ สามสิบ ปี จะ สามสิบเอ็ด ปี มันก็ไม่ใช่เหตุผลทางฟุตบอลนะ ที่คุณควรจะเซ็นสัญญากับผู้เล่นอย่างนั้น แต่อย่างไรก็ตาม คาเซมิโร่เนี่ยสุดสำคัญผมผมไม่ได้เห็นด้วยกับแกรี่เนวิลพูดเลยนะ โคตรสำคัญเลยคนมีประสบการณ์เนี่ยเนวิลเขาบอกว่าต้องเอาเด็กๆมาปั้น เอริก เทนแฮกจะไม่เซ็นสัญญากับนักเตะอย่างนี้หลายรายหรอก ตัวของแกรี่เนวิลเชื่ออย่างนั้น ทีนี้ในรายละเอียดนะครับเป็นที่ชัดเจนนะครับว่าคาเซมิโร่ยอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยมกว่าใครหลายๆคนเลยแล้วก็เป็นคนที่ประคองทีม และอย่างหนึ่งนะครับนักเตะประเภทที่ประสบความสำเร็จแล้ว คือการลงทุนน่ะแกรี่เนวิลก็บอกว่าการลงทุนกับผู้เล่นอายุ สามสิบเอ็ด ปีอ่ะมันก็ภาพโดยรวมอ่ะมันมันโอเคแต่ระยะยาวมันไม่โอเคนะครับนี่คือความเห็นแบบเนวิลนะ แต่เนวิลก็ชมตอนท้าย การเซ็นสัญญากับคาเซมิโร่มีอิทธิพลต่อเกม ผลกระทบ เชิงบวก สโมสร สามารถอยู่ในอันดับที่เหลือเชื่อนะครับก็คือกลับมาดีเลยอะนะครับประสบการณ์ความเป็นผู้นำความยิ่งใหญ่ ผมรู้สึกได้ว่า มันอยู่ในตัวผู้เล่นที่มีประสบการณ์เหล่านี้นะครับก็แกรี่เนวิลก็ต้องฟังหูไว้หูเขาว่าเพราะว่าก็พูดถูกบางส่วนอีกส่วนก็พูดถูกนะการลงการลงคือต้องซื้ออัจฉริยะมาอย่างอย่างเหมือนกับการปั้นปั้นเมสซี่ตอนตอนเด็กอย่างเงี้ยประมาณนี้นะก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับไม่ต้องรอนานแล้วนะครับเข้าสู่การพูดถึงเรื่องการ Take over สโมสรนะครับผมได้พูดถึงอัศวินสีแดงนะ Red Knight แต่จะอยู่ในช่วงท้าย ท้ายตรงไอ้เรื่องนี้ อันดับแรกการ Take over สโมสร Manchester United จะต้องแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบนะครับว่าไม่สามารถที่จะจบในเดือนมีนาคมได้นะครับรายงานล่าสุดวันนี้นะครับเมื่อสักหกชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเรนกรุ๊ปนะครับไม่สามารถสรุปได้นะครับได้เสร็จสิ้นตามกำหนดการคือเดือนมีนาคมนี้แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าเดอะเกลเซอร์กำลังรอเงินให้ครบ หกพัน ล้านปอนด์ ทีเนี้ยพอเดือนนี้ไม่ทันปั๊บเดือนมีนาแล้วไง นั่นก็หมายความว่ามันจะต้องเลื่อนไปอีกหนึ่งเดือนนะครับเมษา จะจบไหมถ้ายังไม่ถึง หกพัน ล้านปอนด์และ deadline ก็คือพฤษภาคม พฤษภาคมนี้ต้องจบนะ ทีนี้เดอะเกลเซอร์เนี่ยลดท่าทีการประมูลลงคือตั้งไว้ละ หกพัน ล้านปอนด์ก็ยังอยู่ที่ หกพัน ล้านปอนด์โดยเซอร์จิมเนี่ย ยังนิ่ง แต่คนที่ไม่นิ่งคือเจ้าชายอันซานีซึ่งจะมีประเด็นของเขาเดี๋ยวผมจะเล่านะครับทีนี้ เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยการดูเกมที่ เวมบลีย์นะครับอัพพามเกเซอร์และโจเอลเกเซอร์เมื่อวานนี้ผมทำเรื่องของมติ สี่ต่อสอง ครอบครัวหกคนที่ถือหุ้นสี่คนยอมขายอีกสองคนไม่ยอมก็คือโจเอลกับอัพพามประเด็นคือเขาต้องการ หกพัน ล้านปอนด์ใช่ ความสำเร็จแน่นอนแมนยูอยู่ในแบรนด์แบรนด์ที่ต้องประสบความสำเร็จแต่ทีนี้ หลังจากนี้ โจเอลเกรเซอร์เนี่ยต้องการเงิน หกพัน ล้านปอนด์อันนี้เราทราบเงื่อนไขละและเขาจะไม่ยอมลดท่าทีในขณะที่พอโจเอลคาดการณ์ว่าจะอยู่ต่อนะแหล่งข่าวจากเดอะการ์เดียนนะเขาบอกเลยว่าหุ้นแมนยูตกเมื่อวานนี้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ผมก็พูดไปในในสื่อนะทีนี้ ท่าทีเนี่ย ก็คือเริ่มจะไม่อยากขาย เริ่มจะไม่อยากขายแต่ขาย เออเริ่มจะไม่อยากขายแต่ขายเพราะอะไรเขาอยากกระตุ้นให้นักลงทุนอะลงทุนเพิ่มโดยเฉพาะเซอร์จิมเรดคลิฟซึ่งมีสิทธิ์ที่จะเพิ่มเงินรวมถึงเจ้าชายอันซานีซึ่งก็รอคำตอบจากเลนกรุ๊ปว่าคุณจะให้ผมเพิ่มเงินไหมแต่ดูแนวโน้มต้องเพิ่มเงินนะครับทีนี้ในรายละเอียดที่ผมมาตามในเดียแลนติกเนี่ยแน่นอนครับกลุ่มกาตาร์ก็คือเจ้าชายอันซานีมีความมั่นใจมากขึ้นในการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตรงไหน เพราะว่ากระบวนการตอบมายังเจ้าชายช้ามาก ไม่มีข้อเสนอเพิ่มเป็น หกพัน ล้านปอนด์ และที่แน่ๆนะครับกลุ่มกาตาร์เนี่ยกำลังหาวิธีการนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มกาตาร์เนี่ยเขา มีโอกาสได้ ผมเคยพูดไปแล้วว่าทำไมถึงมีโอกาสได้ก็เพราะว่า หนึ่ง กาตาร์หรือ คิว ไอ เอ เนี่ยมีความมั่งคั่งนะครับที่ชัดเจนกว่าเซอร์จิมเรดคลิฟ สอง เงื่อนไข เงื่อนไขเซอร์จิมคือซื้อหุ้นไปแล้ว หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับโจเอลแต่มันไม่ใช่คำตอบเซอร์จิมกลายเป็นคนที่ถูกพิจารณาอยู่ปลายแถวสุดปลายแถวสุดเลยนะกลุ่มกาตาร์มีโอกาสมากที่จะครอบกิจการนี้ เดอะเกลเซอร์ต้องการให้กลุ่มกาตาร์เพิ่มเงินมากขึ้น และจะเป็นสถิติโลกใหม่ สถิติโลกใหม่นะครับที่จะให้กลุ่มกาตาร์เพิ่มขึ้นแต่ตอนนี้จะยังเป็นไปไม่ได้ที่จะเพิ่มเพราะว่าเลนกรุ๊ปยังไม่ได้ตอบนะครับทีนี้ในรายละเอียดเนี่ยมันมีมีมีอีกตัวอย่างบทความหนึ่งของคีแลนแม็กควายท่านต้องเคยได้ยินคนนี้ อ่าคีแลนแม็กควายคือใครเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับที่ทำการเขาก็เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านบัญชีอะที่ทำการตรวจสอบการการจะมาเป็น partner ของคน คีแลนแม็กควายกล่าวว่า ต้องดูตัวอย่างสเปอร์ สเปอร์เนี่ยมีคนจะมาเทคโอเวอร์ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ก็คือสายการบินของแอฟริกา Visit South Africa นะครับคือเขาจะไปเทคโอเวอร์สเปอร์ปรากฏว่า เขามีการตรวจสอบนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการมาเทคโอเวอร์แหล่งข่าวจาก Daily Mail นะ การจะมาเทคโอเวอร์แมนยูอ่ะเอ้ยไม่ขอไว้นะครับสเปอร์อ่ะด้วยการมาใส่ในแขนเสื้อว่า Visit South Africa เนี่ย ไม่ได้ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของปัญหาภายในประเทศ ประเทศกำลังประสบ เกี่ยวกับไฟฟ้าดับขับขาดแคลนน้ำ นายแม็กควายคนนี้นะครับเขาเลยบอกว่า อ้าวประเทศของคุณยังยังขาดแคลนน้ำไฟฟ้าดับต้องซ่อมแซมอะไรมากๆในทวีปแอฟริกาใต้อยู่ๆคุณจะเอาเงินมาสนับสนุนสเปอร์ ไม่อนุมัติ ไม่อนุมัติ เนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสเปอร์สเปอร์ก็เลยพลาดสปอนเซอร์ สี่สิบสอง ล้านปอนด์นะครับสเปอร์เลยพลาดการเป็นสปอนเซอร์ สี่สิบสอง ล้านปอนด์นี่คือเรื่องราวไงดังนั้นการพิจารณาโดยคณะกรรมการเนี่ยสำคัญมากคณะกรรมการการท่องเที่ยวของแอฟริกาใต้เนี่ยคือคือการจะมาเป็นแกใช้เงินเนี่ย ต้องดูประเทศของเขาด้วยนะครับมันก็ไม่รู้จะตอบยังไงดีนะ แต่ Manchester United ก็เหมือนกัน จะไปเลือกสุ่มสี่สุ่มห้ามาก็ไม่ได้มันจะมีอยู่คนนึงที่นักประชาสัมพันธ์น่ะที่ผมบอกว่า เรนกรุ๊ปไม่เอา จะมาอัดเงินแต่หวังผลประโยชน์เขาก็ไม่เอานี่เรนกรุ๊ปเขามามองออกไงนะครับนี่คือผมยกกรณีตัวอย่างของสเปอร์นะครับทีนี้ เซอร์จิม ดีแอตแลนติกขึ้นเลยนะ ไม่ใช่แค่การเสนอซื้อกิจการแมนยูนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความต่างมากระหว่างกาตาร์กับเซอร์จิม ข้อเสนอของเซอร์จิมเจ้าของอินออสเนี่ย เหมือนกับ มีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม คืออินออสปล่อยปล่อยควันควันพิษขึ้นอากาศ อุ้ยเขาวิเคราะห์กันถึงนั่นเลย เนี่ยไม่จะไม่พิจารณาเซอร์จิมเพราะไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนะผมไล่นิดนึงนะ มันไม่มันไม่จบเท่านั้นนะครับเขาบอกว่ากลุ่ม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 สิ่งแวดล้อมอ่ะกลุ่มที่อ้างสิทธิ์สิ่งแวดล้อมพยายามที่จะให้เซอร์จิมเรดคลิฟอ่ะเหมือนกับ ถ้าเกิดเทคโอเวอร์แมนยูอ่ะ มันจะดูดีขึ้นมาเลยไอ้สิ่งที่เขาไปปล่อยมลพิษกับสิ่งแวดล้อม เนี่ยโอ้เขาขุดคุยกันสุดยอดมากผมโชคดีมากที่ผมไปเจอนะครับผมไม่ได้มาขุดคุยต่อนะแต่เล่าให้ฟังนะครับทีนี้ มาดูกันที่อัศวินสีแดง ผมผม ผมรู้อยากรู้ว่าคือใครนะครับ Red Knight อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปถึงขอเคลียร์เรื่องเอเลียตก่อน นายเอเลียตเนี่ยโอ้โหคนนี้ผมว่ามีข้อดีข้อเสียนะนักลงทุนชาวอเมริกันคนนี้ก็คือเอเลียตเนี่ยเขาเขาบอกไปแล้วว่าเขาจะปรับปรุงโอลด์แทรฟฟอร์ด สองพัน ล้านปอนด์ต่อให้คนที่มาเทคโอเวอร์ล้มเหลวฉันก็จะช่วยเดอะเกลเซอร์ความหมายก็คือเป็น partner กันไงที่โจเอลเกรเซอร์เอามา เป็นที่รู้กันนะว่าเอเรียตเนี่ยเป็นเป็นเป็นนักลงทุนชาวอเมริกันนะครับเรนกรุ๊ปก็เป็นชาวอเมริกัน นะครับ มันมันอยู่ในกระบวนการนั้นเสร็จสรรพเลยแต่ทีนี้เนี่ยเอเรียตเนี่ยเขาฉลาดไงเขาอยากจะซื้อแมนยู หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำอ่ะแต่ไม่ถ้าซื้อเนี่ย เกลเซอร์จะไม่มีหุ้นเลย ความหมายคือจะซื้อหุ้นจากโจเอล หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันไงแต่เซอร์จิมเขาซื้อเพิ่มละแต่ว่าโจเอลอะ เอเรียตจะซื้อเอเรียตเลยยกเลิกแผนการซื้อหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแมนยูไปกลายเป็นคนสนับสนุน สองพัน ล้านปอนด์ท่านเข้าใจใช่ไหมครับเอเรียตตอนนี้มีมีอิทธิพลมาก และในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเจ้าชายอันซานีซึ่งน่าจะเป็นความหวังของแฟนแมนยูอะถ้าไม่ไม่นับเรื่องไอ้ด้านหลังนะไอ้เรื่องสิทธิมนุษยชนอะไรของกาตาร์เขานะ ท่านชีคเนี่ย เขาเสนอเงินในประมาณ ห้าพัน ล้านปอนด์ ประมาณ ห้าพัน ล้านปอนด์นะครับเจ้าชายอันซานีเนี่ย เป็นประธานธนาคารอิสลามแห่งกาตาร์ คือคือเขารวยอยู่ละ แต่การใช้เงินจะมีเหตุผลมากๆเลย ผมมาตามบทความใน The Atlantic นะครับท่านลองฟังเรื่องนี้นะคำว่าอัศวินสีแดงเนี่ย The Red Knight เนี่ยที่จะมาช่วยเจ้าชายอันซานีในการสนับสนุน Take Over Manchester United นะครับแนวคิดนี้น่าจะปิดดีล น่าจะปิดดีลผมพูดเลยนะ อัศวินสีแดงเนี่ยนำโดยลอร์ดจิมโอนิล ลอร์ดจิมโอนิลคือใครลอร์ดจิมโอนิลเนี่ยเขาเขาเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นรัฐมนตรี อ่ารัฐมนตรีพาณิชย์กระทรวงการคลังของอังกฤษ เนี่ยจะให้เขาเรียกว่าอะไรสมาชิกสภานะครับสมาชิกสภาคนนี้ ก็คือ นายโอนิลเนี่ย มาช่วย ช่วยยังไง Red Knight เนี่ยกลุ่ม Red Knight นี่น่าน่าสนใจมากผมบอกเลยว่ามันจะถึง หกพัน ล้านปอนด์ก็เพราะว่ากลุ่มสหราชอาณาจักรนี่แหละเขาจะเข้าร่วมกับเจ้าชายอันซานีนะครับเป็นแนวคิดนี้น่าสนใจมากเขาขอคนระดมทุนหุ้นนะครับ ยี่สิบล้านปอนด์จำนวนห้าสิบคน เท่าไหร่ หนึ่งพัน ล้านปอนด์พอดี มาสมทบกับเจ้าชายอันซานีอีกห้าสิบคนนี่คือความหมายนะครับนั่นก็หมายความว่าเงินทุนจากกาตาร์ส่วนหนึ่งนะครับก็จะจะบรรลุตามเงื่อนไข นะครับจะบรรลุตามเงื่อนไขของเกลเซอร์ หกพัน ล้านปอนด์ทันทีเพราะเจ้าชายมีเหลือ ห้าพัน อีกพันนึงมาจาก ลอร์ด ลอร์ดคนนี้นะครับลอร์ดเขาใช้ว่ากลุ่ม Red Knight นะครับกลุ่ม Red Knight แล้วก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จในการเทคโอเวอร์ด้วยนะครับและนั่นก็หมายความว่าในสัปดาห์นี้นะครับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องจับตาดูสถานการณ์มากๆสำหรับการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยกลุ่ม Red Knight นะครับที่จะมาช่วยเซอร์จิมเรดคลิฟไม่ใช่เซอร์จิมเรดคลิฟมาช่วยเจ้าชายอัสซานีนะครับส่วนการประกาศนะ ถ้าไม่มีเงินเพิ่มแน่นอนครับผมพูดต้นรายการไปแล้วว่า เรนกรุ๊ปจะประกาศช้าสุดพฤษภาคมนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบรายละเอียดทั้งหมดนะครับผมค้นมาให้หมดเกลี้ยงหมดละประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีลกันนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอริกเทนแฮกนะครับได้ติดต่อกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับคือจริงๆแล้วมันเมื่อวานนี้ผมพูดเรื่องหกดีลนักเตะใช่ไหมหกดีลนักเตะจะมีใครบ้าง มีมีโอ้โหจำไม่ได้แล้ว <laughs> มีเคนมีจูดมีโอเซมเฮน มีมีเนี่ยมีโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับมีกอนซาโลรามอสนะครับแล้วก็แฟรงกี้เดยองครบหกพอดีรอดไปประเด็นคือวันนี้นะครับเรื่องราวของโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับได้มีข้อตกลงนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคามากกว่า สี่สิบแปดล้านปอนด์เอาตรงๆแมนยูจะต้องจ่ายค่าตัวโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับสี่สิบแปดล้านปอนด์ในการปิดดีลนี้ในซัมเมอร์นี้นะครับสัญญาของโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับจะหมดในปี สองพันยี่สิบห้า ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าเวลานี้นะครับคูดุสได้คุยกับเพื่อนร่วมทีมแล้วกับการไปเล่นให้กับเอริก เทนแฮกในฤดูกาลหน้าอ่านั่นก็หมายความว่าดีลของโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับน่าจะเป็นดีลแรกๆอาจจะไม่เซ็นกับมาเซลซาบิเซอร์ แต่จะเซ็นโมฮัมเหม็ดคูดุสแทนเขาใช้คำว่าพรสวรรค์ชั้นเลิศนะครับคุยกันเมื่อวานตอน สิบเอ็ดโมงป่ะเนี่ยเขาบอกเงี้ยครับก็รอดูกันนะครับในส่วนของโมฮัมเหม็ดคูดุสเองเนี่ยลงสนามให้กับอาแจกไปทั้งหมดสามสิบสองนัดยิงไปสามสิบหกประตูสามสิบสามแอสซิสต์นะครับก็เป็นเพื่อนกับแอนโทนีลิซันโดมาร์ติเนสเอริก เทนแฮกก็เป็นโค้ชเก่าเนี่ย ลงตัวรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของกาบี้เวกากันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรเรอัลมาดริดและสโมสรอาร์เซนอลนะครับเตรียมแข่งกับลิวอาเตรียมแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเซ็นสัญญากับกาบี้เวกากาบี้เวกาคือใครนะครับเป็นนักฟุตบอลที่เล่นตำแหน่งกองกลางให้กับสโมสรเซลตาบิโกอายุ ยี่สิบ ปีนะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรเป็นกองกลางจอมแกร่งนะครับวันนี้เรอัลมาดริดมาเต็มนะครับคือเรอัลมาดริดเองเนี่ยเวก้าเล่นในเกมเป็นตัวเอกเลยชนะเรอัลบายาโดลิด สามศูนย์ นะครับฟอร์มเวก้าโดดเด่นมากท่านต้องไปดูเองนะแต่ผมไม่ได้ดูนะเวก้ามีสัญญากับเซลตาบิโกถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับรายงานระบุว่า ตอนนี้ สโมสรเซลตาบิโกไม่สามารถรักษาดาวเตะคนนี้ได้เวก้าลงสนามไปทั้งหมดนะครับยี่สิบสอง นัดในฤดูกาลนี้ยิงไป แปด ประตู สาม แอสซิสต์นะครับอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเป็นคู่แข่งอันเช่บอกเลยว่าฟอร์มเด็กคนนี้เก่งมากนะครับส่วนดิวของจูสคาวิชาอะไรพวกนี้ก็เป็นก็เป็นไปตามลำดับความสนใจนะครับก็มีเรอัลมาดริดมามาเป็นคู่แข่งอีกทีมนะครับเวก้าจะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือไม่นะต้องรอดูกันซัมเมอร์นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเรฮันโด กรานาโชกันนะครับก็น่าการยิงประตูที่สวยๆนะครับพรสวรรค์แบบมหาศาลนะครับข้อตกลงการต่อสัญญากับอเรฮันโด กรานาโชยังดำเนินการอยู่นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับเมื่อคืนก็ปั่นเข้าเสียบเสาสวยมากนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาบิด เด เค อาร์ กันนะครับเอริก เทนแฮกนะครับก็พูดถึงความสำเร็จของ เด เค อาร์ นะครับว่า ผมขอยกย่องความสำเร็จของดาบิด เด เค อาร์ ในการเก็บคลีนชีตครั้งที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ในเกมวันอาทิตย์นี้เขาอาจจะสร้างสถิติใหม่เพิ่มขึ้นอีกแต่อย่าลืมนะครับแดงเดือดวันอาทิตย์นะครับเจอลิเวอร์พูลผมนะต้องเอามือให้ด้วยนะครับทีนี้ การเป็นความการเกิดความสำเร็จ ผลสำเร็จที่โดดเด่นอย่างแท้จริงแน่นอนมันเป็นคืนที่พิเศษ และมันเกิดขึ้นในรอบชิงชนะเลิศด้วยเอริก เทนแฮกยืนยันนะครับว่า เด เค อาร์ เนี่ยยังคงเป็นพรสวรรค์ชั้นยอดในส่วนคือผมได้เล่าเรื่องราวของ เด เค อาร์ ไปละ แต่วันนี้ที่ไม่มีคือสัญญาเอริก เทนแฮกไม่พูดถึงสัญญาเลยนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบยกย่องอย่างเดียวประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเมื่อคืนนี้ผมพูดเรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อคืนนี้นะจริงๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นทีมที่ต้องการเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมเพราะว่าเอริก เทนแฮกเองเนี่ยก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของจูดเบลลิงแฮมด้วยเช่นกันนะครับดูเหมือนว่านะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะ เข้าสู่ตลาดนะครับแมนยูเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลนะครับหลักๆนะ จะซื้อจูดเบลลิงแฮมนะครับนั่นก็หมายความว่าจูดกลายเป็นหนึ่งในนักเตะกองกลางที่ ต้องการมากที่สุดในโลกนะครับและที่สำคัญก็คือหลังจากนี้นะครับจูดเบลลิงแฮมเองเนี่ยนักข่าวเขาบอกว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยมีข้อเสนอวางอยู่บนโต๊ะละสำหรับไอ้สัญญาฉบับใหม่นะแต่อย่างไรก็ตามจูดจะไม่เลือกเซ็น ส่วนเซบาสเตียนเคลเนี่ยเขาบอกว่าจูดยังคงเป็นผู้เล่นที่สำคัญของดอร์ทมุนด์นะใช่แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า เขาเนี่ยกำลังมีความทะเยอทะยานใหม่นะครับก็รอดูกันนะครับแมนยูจะเป็นคู่แข่งของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ด้วยแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเปาโลดิบาล่ากันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเปาโลดิบาล่านะครับ เงื่อนไขการฉีกสัญญาของเปาโลดิบาล่าคือสิบสองล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ สิบจุดหก ล้านปอนด์เงินน้อยมากเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมเปิดศึกกับแอตเลติโกมาดริดในการเซ็นสัญญากับเปาโลดิบาล่าซึ่งเหลือสัญญาสามปีกับโจเซ่มูรินโญ่นะครับตอนนี้นะครับเขาเป็นกองหน้านะครับยิงไปสิบสองประตูเจ็ดแอสซิสต์จากยี่สิบสี่เกมดิบาล่าโดดเด่นมากนะครับแต่เงื่อนไขการฉีกสัญญาน้อยมากคือสิบสองล้านยูโรหรือประมาณ สิบจุดหก ล้านปอนด์หลายทีมในยุโรปสนใจนะครับแมนยูไม่น่าเซ็นสัญญากับเวกฮอสยกเว้น ลงทุนกับโอเซมเฮนและเคนแล้วก็เบนจามินเซสโกนะครับดิบาร่าเป็นทางเลือกที่ถูกมากนะครับและที่สำคัญก็คือสโมสรอินเตอร์มิลานกำลังที่จะฉีกสัญญาดิบาร่าด้วยคือมันฉีกสัญญาน้อยมากแต่ดิบาร่าจะเลือกใครแค่นั้นเองรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของห้ากองหน้านี่ผมไม่เอานะครับมาต่อที่เรื่องราวของมาเซลซาบิเซอร์กันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรยูเวนตุสครับเตรียมยื่นข้อเสนอนะครับประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ล้านปอนด์ในการปิดดีลมาเซลซาบิเซอร์นะครับซาบิเซอร์เนี่ยเอริก เทนฮากให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนี้นะครับว่ายังไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาพูดถึงการเซ็นสัญญาถาวรกับซาบิเซอร์และเวกฮอสคือมันต้องรอให้ภารกิจอ่ะมันจบก่อนนะครับแต่ดูเหมือนว่าแหล่งข่าวจากคาโชเมคาโต้นะเขาบอกแล้วนะครับว่ายูเวนตุสไม่รอนะครับเขาต้องการเซ็นสัญญากับซาบิเซอร์รอดูกันนะครับ หมดหรือยังโอเคปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของแอรอนวานบิสซากานะครับล่าสุดนะครับสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับก็ตอนนี้นะเขากำลังจะเคลียร์ดีลของบิสซาก้านะครับกลับมาเล่นที่คริสตัลพาเลซอีกครั้งนะครับในยุคของเอริก เทนฮากนะครับก็ตอนนี้นะครับตัวบิสซาก้านี่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับแต่สัญญานะครับเหลืออีกสิบหกเดือนแล้วก็แมนยูต้องการขายบิสซาก้าเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วนะแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในรอบ เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมนะครับจะเล่นในบ้านเจอกับสโมสรฟูแล่มนะครับก็เอาไว้ติดตามรายละเอียดกันต่อไปนะครับเดี๋ยวผมทำ line up ให้เหมือนเดิมนะครับส่วนเรื่องราวของการเทคโอเวอร์สโมสรนะครับก็เป็นไปตามคาดนะครับว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับเดือนพฤษภาน่ะจะคือกำหนดแล้วเสร็จแต่ว่ากลุ่ม Red Knight นะครับก็คือกลุ่มรัฐมนตรีพาณิชย์ของอังกฤษกำลังจะระดมทุนนะครับ ห้าสิบคนคนละยี่สิบล้านปอนด์อัดเงินช่วยเจ้าชายอันซานีนะครับอยากให้เจ้าชายได้อะไรประมาณนี้นะก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะครับเรื่องราวของเกมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโมเมนตัมที่ดีนะครับแล้วก็เวลานี้นะเรื่องราวของดีลนะครับดีลนี่น่าสนใจมากๆนะครับว่าเขาจะเซ็นสัญญากับใครกันแน่เคนหรือโอเซมเฮนนะครับแล้วก็เรื่องราวของเวก้านะครับโอ้โหตอนนี้หลายทีมในยุโรปสนใจมากๆสัญญาของแรดฟอร์ดสัญญาของกรานาโชสัญญาของ เด เค อาร์ ยังไม่คืบหน้าแมนยูจะลงตลาดนะครับในดีลของจูดเบลลิงแฮมด้วยนะครับแล้วก็สนใจเซ็นสัญญากับเปาโลดิบาล่านะครับสิบสองล้านยูโรเองนะครับแล้วก็เรื่องราวของอาซาบิเซอร์นะครับกับยูเวนตุสนะครับถ้าแมนยูไม่รีบยูเวนตุสจะรีบนะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ